สวัสดีครับ ตอนนี้
<laughs>
เราก็อยู่กันในแมพผีนะครับรู้สึกว่าตอนนี้คุณ Swansenจะเป็นวิญญาณไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผมไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะครับเพราะเขายืนอยู่ข้างหน้าผมนะ
ผมตายครับผมพูดไม่ได้ครับ
เขาตายพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะมีเพลงเกินไปแล้วนะ
ดิงดิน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 
<laughs> แล้วดูมือ <laughs>
อะไรกัน
เอาละก็ต้องกราบสวัสดีเช่ไม่ใช่คนละช่อง
ไม่เป็นไรครับเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มันต้องเป็นคนเปิดนะ เอาละครับวันนี้เราจะมาเปิดนะครับ
ใช่ครับกล่าวเปิดวิธี
เอาละครับ เปิดแล้วครับ
แล้วนะครับสวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่ในเกมไบครับแล้วก็อยู่กับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายกันไปแล้ว <gasps> โอเคเรามาอยู่กันในแบบนี้นะครับอยู่กับโฟลอสเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วซึ่งเราหายกันไปนานสำหรับการทำคลิปด้วยกันมากหรือเปล่าไม่แน่ใจกี่ แล้วซึ่งเราหายกันไปนานสำหรับการทำคลิปด้วยกันมากหรือเปล่าไม่แน่ใจ กี่เอา กี่เอา ตื้อดื้อดื้ออะไรกันเซิร์ฟล่มเว้ยไม่นะ
พี่เห็นหน้าตามันแล้วรับไม่ได้
<laughs> มันเป็นยังไงมันหัวมันเถิก
อ้าว ทำไมมันเป็นอะไรเซิร์ฟหนุ่ม
ดิงดิง
ขนาดในบ้านนั่นเนี่ย
ดิงดิงดิง
ขนาดในบ้านนั่นเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยหายไปกล้องมาเลย
เฮ้ย ขาคว้ามาเลยอะไรกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยหายไปกล้องมาเลย
เฮ้ย ขาคว้ามาเลย อะไรกัน
ผมไม่เข้าใจจริงเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเป็นการโหลดแมปผีขึ้นมานะก็เป็นแมปอะไรครับคุณสวรรค์
ไม่แม่เขมรเหรอ เป็นแบบอะไรไม่รู้ครับผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับฮีโร่บายนี่แหละ
แมปไก่คีรูปบาย
ใช่ครับนี่นะมาดูตรงนี้ก่อนนี่จะเป็นเครดิต ไม่รู้
ไอเครดิตเลยมีเครดิตด้วยเหรอ
แมปอะไรไม่รู้ไอเนี่ย
ช่องแรกช่องโฟลอสเกมเมอร์ช่องที่2โฟลอสเกมเมอร์ช่องที่3โฟลอสเกมเมอร์
แบบ <laughs> ใช่ครับอย่าลืมกดติดตามนะลิงก์อยู่ด้านล่าง ต่อไปนี่คืออะไรกัน
เฮ้ยตรงนี้มี story ด้วย
ในนี้มีกล่อง
อะไรมันคืออะไรอะไหนดูดิ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่านสิอ่านสิ
อ๋อกดไม่ได้อ๋อน่าจะเป็นกดนะครับ
โอเค อ๋ออันนี้น่าจะเป็น story อะนะ
นะฮะตัวบล็อกห้ามอะไรต่างๆอ๋อ story อย่างนั้นเลย
มีคนบอกว่าให้เราอ่าน story ให้ฟังนะมันจะได้อรรถรสในการเล่นนะผมอ่านคอมเมนต์มานะ
อ๋อได้ครับนะครับอ่านให้ฟังนะครับ
โอเค โอเคกดเปิดไม่ได้ โอ <laughs> เค
<laughs> อ่านอีกทีคามิโกปลานพุชคามิโกปลูสนะ
โอเค
อะไรกัน
สำหรับที่ช่องเราไม่สามารถอ่านได้ก็เพราะเราไม่ได้เก่งภาษาอะไรกันขนาดนั้นนะก็เล่นได้อย่างเดียวนะ
ใช่ครับ เอาเป็นว่าหนีผีแค่นั้นแหละพอทำภารกิจ
นี่ เออ มันหนีผีแค่นั้นแหละ อันนี้น่าจะเป็นประตู warp นะไม่ใช่ warp สิประตูเล่นนะ
ใช่ครับ ประตูเปิดเลย
เอา ไปเลยไม่ต้องว่าไปหรอก
มีคำเตือนด้วยครับ เอ้าอะไรกัน เราจะทำให้บรรยากาศแห่งแมปผีกลายเป็นบรรยากาศแห่งความสนุกสนานอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย มาแล้ว ชะมอ
เฮือเดอะมิดอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยฟอลโล่เกมเมอร์อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมติดตามนะครับ โอ้นี่คือให้กูมาทำอะไรเนี่ย
เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่คิดว่ามึงแรงเหรอ
ไม่นะ ว่าอะไรขนาดไหนกันเชียววะ
การทุบลิตขยะขึ้นมานะ
เออ
เฮ้ยแมปนี้เหมือนเคยเล่นนะบอล
มันเคยเล่นนะ มันเคยเล่นยังไงไม่รู้วะ
<laughs> ทำไมมันคุ้นๆวะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เชี่ยนี่เราเคยเล่นแต่เราไม่เคยอ่านหรือเปล่าวะอ๋อ
เฮ้ยเราเคยเล่นแล้วไปบอล
เอ้ย เราเคยเล่นหรือยังวะไม่เข้าใจจริงๆเลย
ไอพี่เอาไก่มาเอาไก่มามันเอาขนมปังอันเดอร์แซนด์วิชเกินไปนะ
ได้ เดี๋ยวเนี่ยเอาหน้ามีไปด้วยเพื่อมันให้ใช่
เรา ก็กระโดดลงไปเช่นนี้แล้วก็ วายเฮ้ยเราเคยเล่นแล้ว
ไหน เราเคยเล่นแล้วเลย
อะไรไม่เข้าใจเลยอะทำไมเราเคยเล่นแล้วเราทำไมเราต้องโหลดมันมาอีกอะทำไมมันว่ายน้ำช้าจังวะ
เราควรจะเล่นมันไหมเออสา
ฮะ
เราควรจะเล่นมันไหม
เราก็เลยไปดูแล้วกันนะเอ้ยเอ้ย
ไปเลยเออสาเราวิ่งแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย้
โอ
เอ้ย
แล้วมันทางไหนแท้ๆวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อ๋อชื่อทางตันเลย
เอ้ย เอ้ย
ทางตันเลย อ๋อ
แค่ด่านแรกก็ไม่ผ่านแล้วนะ
เอา ถึงแล้วอะไรก็ตายเลย เอาแล้วเอา
อ๋อห้องนั้นมีหีบเลยด้วย
แล้วไหนไม่อยู่นี่ได้ไง แล้วไหนคือไม่อยู่นี่เหรอ
เซิร์ฟคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
นี่ไหนคือไม่อยู่นี่เหรอ
เอาผ่านแล้วเหรอเอามาเข้าไปทางไหนอะ
อันนี้คืออะไร เอ้าอันนี้คืออะไร
เป็นเกมที่มีทัศนียภาพได้ดีมากเอาน้ำมืดเอาอยู่ดีก็วิ่งช้า
อ้าว อ๋องั้นเราเปิดเอาไป
เอามอนไปกดเอา
อ๋อ
เรามีว่ายน้ำอยู่
อะไรกันแม่ผีที่น่ากลัวที่สุดในโลก
เอาเช็ดเคทางตัน เอา
เอา ไหนเอา
เอา
อะไรกัน
แบบคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์นะครับ
แล้วไม่ให้เราทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยแบบนี้เคยเล่นแล้วมอสเอานี่พูดความจริงเลยเล่นแล้ว
เราเคยเล่นแล้ว เราต้องหาคีย์ นี่คีย์อยู่ไหนคีย์นั่งดนตรี
ประสาทแดก
เชนี่ไปเลยเฮ้ยตกใจหมด ไปแล้ว
เราจะไปตรงไหนเนี่ย
เอา
เอา
เก็บ
รายการ
เสื้อคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์จริงๆนะ
ท่านเห็นอะไร
มันคือฮีโร่บอยนะไง
อย่างนั้นเลย
ฉันเล่าตอนมันวิชาจะมาพี่แม่งวิ่งเป็นเดอะแฟตเลย
โอ้ยเดือดตาเลยเนี่ย
โอ้ โอ
อะไรกัน
้
โอ้
เฮ้ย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 
เอา อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
คุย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 
กูไหลกูเป็นเบอร์
โอ้ รายการจะสู้ยังไงเอามึงตีกูเลยเอามึงตีกูเลยอ่ะกูจะได้วิ่งไปเดอะแฟต ฆ่ากูเลยเพื่อนเอาเฮ้ย เชี่ยตกใจเอาหายแล้วเหรอ
โชว์คุณภาพดีบอสต้องเข้าใจ
ทำได้แค่นี้เองเหรอเอา
พี่ว่าเราตีกันจะสนุกกว่าอีกอะ
เออ เฮ้ยนะ
ไม่ใช่ต่ออันแบบนี้
เอออ่านไม่อื่นดีกว่าแม่งไม่เข้าใจจริงๆเลย
ในปีพุทธศักราช ไม่เอาดีกว่า ในปีพุทธศักราช ปีนี้ปีอะไรวะ
2020
2020
ใช่ครับ
ได้มีชายสองคนได้บุกรุกมาในบ้านไม่ใช่สิอยู่ดีก็อยากเข้ามาเขาได้โหลด map horror ขึ้นมาหนึ่ง map แล้วก็ใช้ก็ความสามารถของตัวเองในการเข้ามาเล่นใน map นี้ เขาได้อยากท้าทายแห่ง การเจอผีในเกมนี้นะ กูจะพูดอะไรวะคิดอะไรไม่ออกเลย
ไม่นะ อะไรกันสวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่ในเกมแบบผีนะครับก็เกมไปครับเฮ้ยใช่ไหมปะ
นี่ก็คือเกม Minecraft นะครับเกม Minecraft
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า Slender อะไรไม่ใช่ดิวะ <laughs> Slendrina นะครับเป็นแบบที่เราต้องหาสมุดหรือเปล่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
เซเลนติน่า
ไม่เข้าใจจริงเลยนะครับดูหน้า
เซเลนติน่า หน้ามึงอ่ะรีเซเลนติน่า
ไม่เข้าใจจริงนะครับ หลังจากที่ทุกคนไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยนะครับแล้วเราก็ห่างหายกันไปกับแมปผีมาประมาณ 3,000 ล้านปีนะครับแล้วเราก็กลับมากับคุณโฟลอดนะครับ
ทำไมจอมอสมืดแต่จอพี่สว่างจ้าเลยอะ
<laughs> ทำไมกันไม่ได้มีความน่ากลัวเลยโอเคนะครับวันนี้ทุกคนด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่กับผมโซนซีกับโฟลอสเกมมิ่งครับ
<laughs> เกมเมอร์ครับ
วันนี้จะมาเล่นเกมผีนะครับไปเลยลุยเลยต้องอ่านกฎให้มาก โอเค
รู้สึกว่าจะมีความสยองมากเลยนะครับ
มันจะเลือก ด่านได้ นั่นคือมันให้เราทำอะไร
ก็นี่ไง
อ๋อเลยเหรอนะครับ
เอาเลยยังไงล่ะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาถ่ายคลิปกันนานมากนะครับทุกคนไม่ได้เรียกร้องอะไรกันเลย
เฮ้ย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 
เชียตกใจหมด
เชี่ย
เอานะเออสาดำปีเลย <laughs> ทำไมของนั้นมันมืดเลยนะเอา
เออ
มืดเลยเอา
เอาพี่ไม่มีครัวว่ะ เฮ้ยอันนี้แบบนี้พี่เล่นแล้ว
ไม่นะ
พี่เรามาเล่นกับเพื่อนพี่
ไม่นะ
มั้ง
ของนั้นมันมืดเลย
อย่าไปกลัวไอ้พวกผีกระจอกพวกเนี้ยฆ่ามัน
ไหนมืดเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
เจอแล้วหนึ่งหัว เราต้องหาสมุดนะ
ไม่ไหนไปไหนไม่ได้เลย ไหนนะ
มาถอดหัวเถอะ
คิดเราจะฟิลเลย
เอาอธิการปะ เอา
เอ้ย เอา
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 เอาเอา กูทำไง
อะไร game over
ว่าหันมาพี่แล้ว
กูทำเชี่ย <laughs> หันได้แต่มันมืดเลย
ของพี่ก็มือ
ไม่เหมือนของเอซ่า เลื่อนได้ไงแต่ของนั้นมันเดี้ยงแล้ว อะไรกัน
เอาหมวกไป
ก็เหมือนกับไหนเลยไม่ได้เลยเอซ่า
ใส่ดิ
หาย ไม่ได้ใส่ไม่ได้ นี่นะตรวจแม่ใหม่มาเลย นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ้าว
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> อะไรกัน อ้าว เฮ้ย ว่าอะไรมันต้องว่ามันอะไรของมันวะ แบบไม่โหลดเลย แบบเพลงสวยเอ้ย